รถปิกอัพอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้พามาชมนะครับรถปิกอัพอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่คันนี้มันพิเศษเลยคันนี้เลขไมล์เพียงแค่นะครับ60,000กว่าโลเท่านั้นนะครับรถเลขไมล์แท้นะอันดับแรกเรารับประกันเลขไมล์แท้ก่อนนะครับคันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นรถนะฮะ Nissan NAVARA นะครับเป็นตัว 2.5 SE นะครับ คันนี้เป็น 6 เกียร์เดินหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ออปชันเยอะ เป็นตัว Smart Cab แคปเปิดได้แล้วนะครับ แต่ที่สำคัญจุดสนใจของรถคันนี้นะฮะ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็วิ่งเพียง 60,000กว่าโลเท่านั้นครับ เรารับประกันเลขไมล์แท้นะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยไม่ได้ใช้เลย ต้องบอกอย่างนี้ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ รถมันเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับทำให้ทางผู้ซื้อเนี่ยก็ต้องเอ๊ะเป็นที่น่าสนใจว่าเอ๊ะมันไมล์แท้ไหมต้องบอกอย่างนี้ครับ ทางผมอ่ะทางผู้ขายเนี่ยรับประกันเลขไมล์แท้นะครับ เรามีหลักฐานวันที่ไปซื้อกับลูกค้านะครับว่าเออเลขไมล์อยู่ตรงไหนและสาเหตุอะไรทำไมถึงเลขไมล์น้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญรถไม่มีชนนะครับบอดี้รับประกันในสัญญาซื้อขายขึ้นที่หน้าจอให้เลยนะครับเราเปิดหัวกันตรงนี้ก่อนเลยนะ เราเปิดหัวกันตรงนี้ก่อนเลย และมาเรามาชมรถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้เป็น Nissan NAVARA ปี 2011 นะครับ เป็นเครื่อง 2005 ดีเซล มาพร้อมกับสีเทาดำนะ สภาพสีเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวเราชมกันดีกว่าว่ามันรถสวยประมาณไหนนะฮะ ต้องบอกงี้ครับ รถที่ไมล์เพียง 60,000กว่าโลเนี่ยเรามาชมห้องเครื่องก่อน แล้วเดี๋ยวผมพาชมข้างในกันนะครับ มันต้อง make sense กันนะครับ มาดูเลย เป็นไงฮะ ห้องเครื่องประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนสีดำเนี่ยมัน make sense ไหมแผ่นกรองความร้อนมีครบนะครับดูตรงนี้ต้องบอกงี้ฮะ รถมันเลขไมล์น้อยนะครับ โลโก้ฝาครอบเนี่ยเนียนกริบนะครับ แล้วก็โลโก้เนี่ยคำว่า DI เนี่ยไม่ซีดไม่จางนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนสีดำพลาสติกต่างๆของเขาเนี่ยนะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ รถคันนี้รับประกันในสัญญาซื้อขายนะ เดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับกอไม้อะไรพวกนี้น้ำท่วมอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะฮะ มาดูรถกัน นะฮะดูชิ้นส่วน ของรถคันนี้ฮะค่อนข้างใสแก้มเกิ้มเดิมหมดนะครับ ชิ้นส่วนตามปลั๊กนะฮะดูตรงนี้ตามปลั๊กเดี๋ยวให้พี่อุ้ยซูมตรงนี้เข้าไปว่ามัน เนี่ยฮะ เนี่ยดูตามท่อข้างล่างพวกนี้อะไรเงี้ยนะฮะ มันค่อนข้างที่จะใสกิ๊บเลยนะฮะสำหรับเครื่องคันนี้ ไมล์60,000โลแท้นะครับ เนี่ยเห็นเลย ผมรีวิวรถผมถ่ายรถผมถ่ายแบบนี้นะไม่แบบชาแวบชาวาบแล้วบอกว่าสวยสวยสวยคือต้องดูให้ชัดเจนทุกมุมทุกซอกนะครับเนี่ยดูกระโหลกคานหน้าเนี่ยดูเงี้ยฮะท่ออินเตอร์เหล็กรัดต่างๆเนี่ยท่อ vacuum แวกกง vacuum เนี่ยนะฮะไม่มีเหนียวไม่มีมันเลยนะครับท่อปากเทอร์โบเสื้อเทอร์โบอะไรพวกนี้นะฮะคันนี้ของมันดีเลยต้องโชว์ของเลยนะต้องบอกงี้ก่อนนะครับรถมันดีเลยต้องโชว์ของนะครับซับในเนี่ยฮะซับในตรงเนี้ยซับในที่เป็นกาวความร้อนข้างในเนี่ยยังใหม่อยู่ นะครับเนี่ยท่อปลั๊กสายไฟตรงเนี้ยนะ อยู่ร่องรอยประมาณนี้นะครับเพราะว่าคันนี้จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้านะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมไม่มีชนนะครับมอกงมอกอมีครบเลย นะครับนะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรเดิมนะฮะรถในรับประกันในสัญญาซื้อขายอยู่แล้วนะครับไฟหน้าใสสะอาดไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมาดูทางด้านนี้ต่อ แก๊ปกันชนสีต่างๆนะสภาพสวยโลโก้ต่างๆสติกเกอร์ นะครับ Eco Power Common Rail VN Turbo 6 เกียร์เดินหน้ามีครบ กระจกโครเมียมไฟเลี้ยวในกระจกครบนะครับ ยางก็ดอกมันเหลือเยอะอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะปีต่ำนิดนึงนะฮะเพราะว่ารถมันวิ่งน้อยต้องบอกงี้ผมจะให้ดูเลยว่าเนี่ยรถยางเนี่ยมันปี 1718 นะฮะแต่ดอกเนี่ยเหลือพึบเลยเพราะว่ารถมันไม่ได้ใช้นะครับประมาณนี้มาเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนต่อ สำหรับ NAVARA เนี่ยข้อดีเขานะฮะคือแคปมันเปิดได้นะครับเป็นตัวแคปเปิดได้ภายในเป็นสีครีมมาเดี๋ยวผมไปเปิด ต้องบอกงี้ครับ รถที่วิ่งน้อยอ่ะให้พี่อุ้ยถ่ายพวงมาลัยก่อน นะครับดูพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ลอกนะฮะเห็นไหมมันไม่กรอบไม่ลอกไม่เปื่อยนะครับมัน make sense อ่ะเดี๋ยวพี่อุ้ยติดเครื่องให้หน่อย นะครับ โอเคหัวเกียร์แน่นๆปั๊บๆเลยแล้วนี่ดูหัวเกียร์นี่ดูซูมเข้ามาซูมนะฮะหัวเกียร์เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะไม่มันไม่แผบไม่เรียบนะฮะยังเป็นเหมือน texture ที่เป็นสากๆไอ้นั่นอยู่เลยนะครับวิทยุเป็น Pioneer ให้เรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มปรับแอร์มีครบนะครับนี่เลยเลขไมล์ 61,900 กว่าโล นะครับ 61,900 กว่าโลนะครับคอนโซลสภาพต่างๆสวยนะนี่ดูเบาะหลังพรมอะไรพวกนี้เรียบร้อยนะครับ มีครบนะฮะ เป็นเบาะประมาณนี้นะครับก็ภายในรถกระบะคันนึงอ่ะ200,000 นิดๆอ่ะต้องบอกว่ามันไม่แพงสภาพนี้มันก็โอเคแล้วแล้วก็เป็นแคปเปิดได้นะต้องบอกงี้เป็นแคปเปิดได้ นะครับแล้วก็นี่เลยคู่มือ book service สมุดรับประกันมันอยู่ในนี้นะครับอาจจะสภาพงอหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ในเก๊ะ นะครับกุญแจมีให้2ลูกนะเดี๋ยวขึ้นไปรูปนิ่งให้ นะครับวิทยุรีโมท Pioneer มีให้ครบ นะครับ ไว้ตรงนี้เดี๋ยวท้ายคลิปเราไปลองขับกันมาเดี๋ยวดู body ข้างนอกกันต่อ พื้นปูกระบะก็สภาพโอเคกันชนใหม่นะกันชนสภาพดีนะครับฝาท้ายเปิดได้ครบโลโก้ครบ นะครับ นี่ดูเม็ดซ้ายนี่ เดิมๆเม็ดซ้ายเม็ดอาร์คเดิมเม็ดขวาเดิมๆ body ต้องบอกว่า body ไม่มีชนอยู่แล้วนะครับ body ไม่มีชนนะฮะ ซุ้มล้อซุ้มอะไรเรียบร้อยหมด นะครับแคปเปิดได้อย่างนี้นะแคปเปิดได้อย่างนี้ ดูซอกน็อตซอกประตูก็ได้ครับเนี่ย ซอกน็อตซอกประตูไม่มีถอด นะครับดูตะเข็บ อยากดึงไหมดึงไปก็เท่านั้นแหละนะฮะเพราะว่ามันเดิมหมด นะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน เนี่ยสติ๊กเกอร์ครบมาเดี๋ยวดู รอบๆคันกันนะครับสติ๊กเกอร์ข้างนี้มีครบมะเป็นสติ๊กเกอร์แท้นะเป็นสติ๊กเกอร์แท้นะครับแล้วก็ โลโก้มีครบนะครับเนี่ยซอกเซิร์กรถเดิมนี่รถเครื่องติดเครื่องมาแล้วนะ ฮะแล้วก็นี่ เทอร์โบทำงานเรียบร้อย นะครับตัว vacuum เทอร์โบดิ้นเรียบร้อยนะฮะ เครื่องนิ่งๆเงียบๆนะครับ เครื่องมันค่อนข้างที่จะแน่นนะสมบูรณ์ ควันควรไอไม่มี นะครับ เราถ่ายรถกันแบบชัดเจนเนาะถ่ายกันแบบสบายๆเราขายกันแบบอย่างนี้นะครับแบตเตอรี่ใหม่ นะครับ 3K มาเดี๋ยวปิดฝากระโปรงปิดประตูแล้วดูรอบคันกันนะครับ แต่ตอนบอกเลยว่าเดี๋ยวคันนี้จะพาลองขับรถขับดีมากเลยฮะช่วงลงช่วงล่างนิ่มเลย อึ๊บ นี่ต้องบอกอย่างนี้ดูตรงนี้ก่อนเลย คันนี้ภาษี67แล้วต้องดูตรงนี้ รถคันนี้จอดอยู่ที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับยังไม่หมดหรอกยังจอดได้อีกคือรถคันนี้จอดอยู่การไฟฟ้าตลอดเลยรถเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้เพราะมีรถประจำตำแหน่งอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวดูรอบคันกัน นะครับนี่คือสาเหตุไปเปยนะที่ว่ารถคันนี้มันวิ่งน้อยจริงๆนะครับ เนี่ย สีรอบคัน 100% นะครับสีเรียบร้อยกันชนเรียบร้อยนะครับไฟหน้าใสสะอาดกระจังโครเมียมเรียบร้อย นะครับริ้วรอยไม่มีสติกเกอร์ครบนะมือโปงมือเปิดแน่นหมดนะครับ กันชนโครเมียมมีครบนะครับครอบไฟโครเมียมนะ รุ่นแบบผู้ใหญ่หน่อย นะครับกันทรงกันศาสตร์ผมติดให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มติดใหม่ นะครับรถมันดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันเดี๋ยวครับไปเลย โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในตัว Nissan NAVARA นะครับเดี๋ยวเราทบทวนกันอีกทีนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงนะครับ 61,900 กว่าโลนะครับแล้วก็คันนี้เป็น 6 เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังเป็น 7 เกียร์นะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงตัวถังสวยนะครับแล้วก็รถขับดีมากนะครับเป็นพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับเป็น smart cab แคปเปิดได้นะครับแต่ที่สำคัญมาเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่านะครับหัวเกียร์แน่นๆเลย นะครับหัวเกียร์แน่นๆคลัตช์นิ่มๆไปเราไปกัน นะครับเกียร์ถอยอยู่ตรงนี้กดหัวเกียร์ลงอันนี้คือเกียร์ถอย นะครับแต่ถ้าอย่างนี้คือเกียร์6นะครับไปเดี๋ยวเราไปลองขับเนี่ยเกียร์มันแน่นอ่ะผมบอกเลยว่าเนี่ยมันใช่ต้องบอกว่ามันใช่แล้วก็ texture พวงมาลัยเนี่ยผมต้องบอกงี้ดูหัวพวงมาลัยเนี่ยมันไม่ลอก นะครับไม่ลอกทั้งเนี่ยดำเนี่ยดูตรงนี้ดู texture ตรงนี้เขาตรงหัวมุมตรงเนี้ยถ้าคนจับNAVARAไปสังเกตเลยพี่ไปสังเกตทุกๆคันเลยแล้วทำไม่ได้นะนอกจากเบิกศูนย์มันไม่มีใครไปเบิกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าทำถ้าซ่อมเนี่ยมันทำอย่างนี้ไม่ได้นอกจากหุ้มหนังนะครับพี่ไปดูเลยไอ้ตรงเนี้ย เป็นรอยหมดแหละถ้ารถวิ่งหลักแสนนะหรือรถทั่วไปนะครับแต่คันนี้มันวิ่งน้อยจริงนะครับต้องบอกว่าเนี่ยเวลาขายรถเนี่ยองค์ประกอบโดยรวมแล้วก็ที่สำคัญทางผู้ขายเนี่ยรับประกันนะครับไปเดี๋ยวเรา ไปลองกัน ไปเลย NAVARA ต้องบอกอย่างนี้ครับ อัตราเร่งเขาดี เพราะรถเขาเป็นแบบ 6 เกียร์นะฮะ ไปเลย แล้วที่สำคัญเทอร์โบคันนี้มันเป็นเทอร์โบ VN แล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะครับ ตัว vacuum เทอร์โบยังติดอยู่ก็คือว่ารถคันนี้อัตราเร่งจะดีพอสมควรเลยนะครับ ต้นเนี่ยหลังติดเบาะนะครับต้องใช้คำว่าต้นหลังติดเบาะ นะครับศูนย์ดีศูนย์ตรงขับดีขับสบาย นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ผมขายอยู่เรื่อยนะ แต่ต้องบอกเลยว่าไม่เคยได้ลงคลิปหรอกฮะ เพราะว่าเจอก็เจอรถปกติธรรมดาทั่วไปเลขไมล์200,000 300,000อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีก็ไม่ทันลงคลิปก็ขายกันแล้ว แต่คันนี้ รถมันเพิ่งมาผมก็รีบกุลีกุจรถ่ายคลิปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าที่สำคัญเนี่ยเราต้องมีคลิปวิดีโอสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจว่ารถคันนี้ทำไมมันเลขไมล์น้อย และดูเป็นคลิปวิดีโอซิว่ามันสวยจริงไหมเพราะว่าดูในรูปภาพเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เรามาเห็นกันเลยเนี่ยเฮ้ยไมล์60,000จริงว่ะตี๋บิ๊กรถสวยการันตี ผมการันตีครับ เพราะว่าวันที่ผมไปซื้อเนี่ยผมถ่ายคลิปถ่ายอะไรเป็นหลักฐานหมด ไม่งั้นมันค่อนข้างที่จะเป็นหลักฐานกันยากนะครับ มาเดี๋ยวมาลองขับกันดีกว่า เนี่ยฮะเกียร์4ไป100แล้ว เนี่ยครับนี่ปล่อยมือขับได้เลย พวงมาลัยไม่มีสั่นนะครับกับรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยผมเหยียบ120ผมปล่อยพวงมาลัยอย่างนี้ได้นะ เอาดิเนี่ยผมปล่อยเหยียบ120ผมเหยียบอย่างนี้ได้รถมันขับดีเกียร์6ยังไม่ได้ใช้เลย ใครชอบใครหาจัดคันนี้ไปเลยครับ รีบนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับไม่รีบก็ได้ไม่เป็นไรแต่อาจจะมาไม่ทันคนอื่น นะครับ มาลองขับก่อนได้นะครับ แต่ถ้าเชื่อใจไว้ใจก็โอนจองมาจำจัดไฟแนนซ์เอารถส่งถึงหน้าบ้านได้ แต่ถ้ายังไม่โอเคมาดูรถที่หน้าร้านก่อนแล้วค่อยทำสัญญาก็จัดไปครับ เอาที่ลูกค้าสบายใจนะครับ แต่ละท่านมีความไว้วางใจไม่เหมือนกันนะครับ แต่บางคนเห็นคลิปอื่นๆ แล้วก็ไว้ใจก็จัดไปเลยครับ เหมือนเดิมครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ รูปเพิ่มเติมอยู่ทางด้านขวานะครับ รูปคันนี้ประมาณ 30-40 รูป ส่วนทางด้านซ้ายมันเป็นเบอร์โทรเบอร์ติดต่อผมเป็นเบอร์ตรงนะครับ ไม่มีเซลล์ไม่มีนายหน้านะ เป็นเบอร์ตรงผมเลยคุยกับผมไม่ผ่านใครนะครับ รับประกันจากปากผมโดยตรงนะครับ แล้วก็เต็นท์ผมอยู่นนทบุรีใกล้สะพานพระนั่งเกล้านะฮะ หรือว่าที่ผ่านมาตะเกียเราอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าไซมานะครับ ถนนรัตนทิเบศนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ